ยินดีที่พบกันนะครับ วันนี้แหมเสียงก็จะ <laughs> ต้องขอไปเจ็บคอมาตั้งแต่เมื่อวาน ตอน บ่ายๆเย็นๆแล้วนะครับโหเมื่อวานนี้ลมแรงมากที่นครพนม แล้วก็อากาศเย็นนะครับ แต่ว่าพอ ตกมาวันนี้อากาศมันอุ่นขึ้นแล้วนะครับรู้สึกว่าอากาศทำท่าจะดีขึ้นแล้ว <laughs> แต่เราทำท่าจะแย่ลงนะ โอ้เจ็บคอนะมันเจ็บคอทั้งวันแล้วแสบคอนะ นะเพื่อนฝูงเห็นไหมออกกำลังกาย วิ่งทุกวันนะ ยังเจ็บยังไข้อยู่นะ มัน ก็ต้องบอกว่ามันจริงๆมันไม่ใช่ ทุกอย่างนะครับการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้หมายว่าเราจะไม่เจ็บไม่ไข้นะครับไม่เป็นอะไรไม่ใช่นะไม่แก่ไม่ จะหนุ่มตลอดกาลจะสาวตลอดกาลมันไม่ใช่นะอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะครับ คือร่างกายของคนเราเนี่ยมันก็แล้วเสื่อม ถอยไปตามอายุขัยแหละตามกาลเวลาแหละนะครับเด็กๆแล้วก็อาจจะช่วงกราฟขึ้นก็ยังพีคอยู่เจริญช่วงเจริญ เติบโตนะครับแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งมันก็นะมันก็เสื่อมไปตาม ธรรมชาติแหละนะครับวันนี้มันเป็น กฎของธรรมชาตินะครับ การเจ็บไข้ได้ป่วยก็เหมือนกันมันก็มีหลายเหตุหลายปัจจัยนะครับ การออกกำลังกายมันก็ แหมมันเอาล่ะมันเป็นผลพลอยได้นะส่วนหนึ่งแม้คน หลายสำนัก ข้อแนะนำจาก ผู้เชี่ยวชาญหรือว่านัก อะไรอ่ะ <laughs> ก็เรียกนักอะไรดี ไม่ถึงวงการแพทย์นะเอาเป็นข้อแนะนำทั่วไปนี่แหละนะครับเราเรียนวิชาสุขศึกษาออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงไม่เจ็บแต่จริงๆเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้เราเจ็บไข้ ได้ป่วยมันมีเยอะแยะนะครับ พื้นๆนะธรรมชาตินี่ก็แล้วเนี่ยอากาศเปลี่ยนแปลงฤดูกาลเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวสะบัดร้อนสะบัดหนาว <laughs> เราก็เจ็บไข้ ป่วยไข้ได้นะครับแต่ว่า เรา ก็สังเกตแหละแล้วก็เห็นบางทีเรา เจ็บ ถ้าไม่ออกกำลังกายเราก็คิดเข้าข้างตัวเองนะ เพราะว่าเราชอบออกกำลังกายแล้วก็ต้องเข้าข้างตัวเองใช่ไหม ออกกำลังกายเนี่ยพอออกกำลังกายเนี่ยมันถึงเป็นแค่นี้ถ้าไม่ออกกำลังกายมันจะขนาดไหน ต้องคิดแบบนี้ไม่ใช่ว่าปะโถเอ้ย วิ่งแทบตายนะวันละ10โล15โลนะวิ่ง จนนั่นน่ะสุดท้ายก็ยังเจ็บป่วยไข้ดีสงไปนั่งซดเบียร์ดีกว่าไหม <laughs> มันก็คงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็ เอาว่าฝังว่า มันก็จะช่วยทำให้เรา ผ่อนหนักเป็นเบานะผ่อนหนักเป็นเบานะครับทำให้ฟื้น หายจากอาการเจ็บไข้ได้เร็วขึ้นไวขึ้นนะครับ ก็หวังอย่างนั้นแหละนะครับแต่จริงๆผลพลอยได้จากการออกกำลังกายมันมีมากมากกว่าที่จะให้ร่างกายแข็งแรงเยอะแยะนะครับมันเอาละบางทีก็ได้ไปผ่อนคลาย ได้ไป รีแลกซ์เจอ เพื่อนฝูงใช้ชีวิตกลางแจ้งบ้างนะครับก็ได้ไปทักทายเพื่อนฝูงพี่น้องนะครับได้ถามไถ่สารสุขสุขดิบได้ โซเชียลนะครับทุกวันนี้ก็เรียกว่าโซเชียลไปวิ่งเพื่อโซเชียล <laughs> คนชอบ สังคมนักวิ่ง ก็จะมีพื้นที่ โซเชียลของตัวเองนะครับก็ นั่นแหละ ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับเรื่อง ได้เหงื่อมันก็เกิดความรู้สึกดี มันก็ประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเรา วิ่ง ออกกำลังกายแล้วหรือไป weight training แล้วไปทำนู่นทำนี่แล้วจะร่างกายจะ แข็งแกร่งเป็นซุปเปอร์แมนไม่เจ็บไม่ไข้ไม่มิได้นะครับมิได้อย่าเข้าใจผิดนะครับ <laughs> ก็หวังว่า จะไม่หนักหนาสาหัสไปกว่านี้นะครับจริงๆปัจจัยอย่างที่บอกปัจจัยในการเจ็บไข้ได้ป่วยมีเยอะเชื้อโรคก็มีส่วนนะครับนอกจากที่ว่าเมื่อกี้อากาศเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลนั้นเรา ร่างกายเราปรับตัว ทันบ้างไม่ทันบ้างเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็วหรือบางทีก็ ร้อนตับแตกมันมีผลทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเรามันก็ปรับตัวไม่ทันนะครับก็ ทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้หรือบางทีก็ไปเจอเชื้อโรคนะครับ เชื้อ ทั้งทางปากก็มีเข้ามาทางปากก็มี ทางอาหารนะครับหรือบางทีก็เข้ามาทาง ลมหายใจก็มีนะครับมันก็เกิดทำให้เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับ ไม่นับไปพูดถึงเรื่อง อุบัติเหตุอุปัตวเหตุทั้งหลายนั่นไอ้นั่นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายนะบางทีเราไปเจ็บ บาดเจ็บ จากการออกกำลังกายก็มีนะครับก็เห็นไหมนะ นักวิ่งนักฟุตบอลนักก็บาดเจ็บจากการออกกำลังกายนั่นแหละนะครับก็ ทั้งหลายทั้งปวงก็คือ ตั้งตัวอยู่ในความไม่ประมาทแล้วกันนะครับออกกำลังกายก็มีส่วนดีนะครับถึงแม้จะเจ็บคอวันนี้ก็คงจะไปวิ่งทั้งที่ เจ็บคออย่างนี้แหละนะครับ แต่ก็นะคิดว่า พอวิ่งได้นะเจ็บคอไม่ได้เจ็บเท้านะ <laughs> ไม่ได้เจ็บขาไม่ได้แข้งเจ็บขานะครับเจ็บแค่เจ็บคอวิ่งได้นะพูดน้อยหน่อยนะ <laughs> เราก็ หวังว่า จะช่วยนะจะช่วยให้เรา พอเหงื่อออกมันก็น่าจะหลายๆอย่างขับของเสียในร่างกายออกก็น่าจะช่วยให้ ร่างกายดีขึ้นนะครับ ก็ดูเดี๋ยวดูกันไปดูกันไปนะอย่าเพิ่งไปพูดเยอะเดี๋ยว เอานะอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับยังไงสุขภาพก็ยังสำคัญที่สุดอยู่ดีนะครับแม้ว่าบางครั้งบางครามันอาจจะมีเรื่องอื่นเรื่องเข้ามาแทรกว่าเอ้ยมันปัจจุบันทันด่วนแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับสุขภาพก็ยัง สำคัญที่สุดนะครับ ยังไงก็ขอให้พวกเราทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงยังไม่เจ็บไม่ไข้ละดีที่สุดนะครับถ้าเจ็บไข้ก็ให้หายไวๆนะครับวันนี้ฟุตบอลไม่มีให้ดูนะครับฟุตบอลเมื่อคืนนี้มีเชลซีเตะ เอาเชลซีนี่ ต้องดูเหมือนกันนะโอ้โหเมื่อคืนนี้สกอร์ยอดฮิตของสัปดาห์มาแล้วนะครับ 3-1 เมื่อคืนนี้เชลซีบุกไปชนะ ใคร จำไม่ได้ต้องขออภัยนะครับเชลซีไปชนะใครไม่รู้เมื่อคืนนี้3-1ก็ นะก็ จริงๆแล้วมีแมตช์ต้องเจอกับเชลซีนู่นวันที่25 กุมภาพันธ์นะครับ คาราบาวครับที่เวมบลีย์เดี๋ยวใกล้ๆวันค่อยมาติดตามกัน เอานะอย่าเจ็บอย่าไข้แล้วกันวันนี้นะครับ